เกษตรขั้นเทพให้ความสำคัญ อยากให้เกษตรกรร่ำรวย
โอ้โหดูรวงนะเมื่อกี้เราเห็นแต่ชายนาดูหน้าเม็ดนะไม่มีเม็ดลีบเลย นี่จับอันไหนก็เต่งตึงไปหมด
มันไม่ใช่ว่าแต่ยาวมันอ้วนด้วย
ตอนนี้คือรวงมันยาวอย่างที่เราสัมผัสเราเห็นนะข้าวมันแกร่ง
เออ ข้าวมันแกร่งข้าวมันเต็มโครง
เม็ดมันเต่ง เต็มโครงแล้วเม็ดมันเต่งตึง
ใช่ อืม
นะครับท่านผู้ชมดูนะบรรยากาศสดๆทางในก็สวยหมดอันนี้ของพี่เขานะทั้งสองฝั่งเลย วันนี้พี่น้องชาวนานะครับจังหวัดพิจิตรนะครับก็คือพี่ประเทืองนี่แหละนะครับมาใช้กับมะม่วงเนี่ย3 ปีนะครับแต่รอบนี้นะครับเกษตรขั้นเทพแนะนำบอกให้ใช้กับนาข้าวให้ได้นะครับก็ใช้แล้วนะครับปีนี้ลองเปิดใจแล้วก็ลองใช้ดูปรากฏว่าอันนี้เป็นแปลงที่2นะครับเทปแรกเมื่อกี้เราถ่ายอีกแปลงหนึ่ง9 ไร่อันนี้ 24นะครับอันนี้กำหนดเกี่ยวอีกประมาณ
จ้ะ ประมาณวันที่ 10ไปแล้ว
ครึ่ง 10ไปแล้วอีกครึ่งเดือนนะครับอีกครึ่งเดือนได้เก็บนะครับนี่บรรยากาศดูนะครับตอนนี้แดดกำลังนะครับโชยลงมาแดดกำลังล่มฟ้าเปิดให้พี่ประเทืองได้บ่มข้าว เพราะฝนตกทุกวัน
<chuckles> ตกทุกวันเลย
นะครับวันนี้จากที่พี่ประเทืองใช้แปลงนู้นแล้วก็จะเกี่ยวนะแปลงเนี้ย สวยกว่าแปลงนู้นอีก
ใช่ สวยสวยกว่า
อันนี้ พันธุ์ข้าวอะไรพี่
อันนี้เขาเรียก 31 กข31 CO อ่ะ CO 31 ครับว่า
อ๋อ CO31 ก็คือพันธุ์ใหม่นะครับพันธุ์ใหม่ที่พัฒนาขึ้นมาเนาะพี่น้องเกษตรกรก็ได้เห็นนะครับรวงข้าวนี่ยังไม่ได้บ่มเต็มที่นะครับไม่มีเม็ดลีบเลยนะครับไม่มีการมาแต่งเด็ดรวงนะครับไม่มีการที่จะมาสร้างภาพให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นความจริงเลยพี่จากที่ใช้มันก็มะม่วงมาแล้วมาเปิดใจกับใช้กับข้าวนี่มีความรู้สึกเป็นไงตอนนี้
จ้ะ ลูกนี้ใช้มานานแล้ว
ก็ผมแค้นให้พี่ใช้ต้องนาน
เราก็กลัว
ผมถามจริงๆผมแค้นพี่จริงไหม
<chuckles> จริง
แค้นบอกพี่ประเทืองใช้กับนาข้าวยังใช้ยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ ก็
เปล่าหรอก พี่เขากลัวทะเลาะกันนู่นคนฉีดข้าวอยู่นู่นคนทำนาอันนี้ทำมะม่วง
<chuckles>
นะครับท่านผู้ชม
กลัวว่าถ้าเกิดเอามาทำนาข้าวเขา
คือ
ถ้าเกิดข้าวเขาไม่ดี เดี๋ยวเขาโทษเราไง
มันก็จะยุ่ง
ไอเราทำสวนเราก็หวงเอาไว้ใช้แต่ทำสวน
แล้วต่างคนต่างใช้ปุ๋ยใช้ยาแยกกันว่ากันเถอะนะครับสุดท้ายลองเปิดใจเป็นยังไงถึงได้เปิดใจพี่เอาตรงเปิดใจก่อน
ใช่ ก็ขั้นแรกก็เธอนี่แหละ พี่เทืองใช้เถอะ
ขยันขยอนะ
ใช้เถอะ ใช้เถอะ ก็เลย
เบื่อไหมผมบอกพี่ใช้เถอะใช้เบื่อไหม
ไม่หรอก เราก็บอกเออ ลองดูซิ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะเขาสั่งมาทีก็เยอะอยู่แล้วไงก็แบ่งกันใช้
สร้างทิ้งมาเป็นลังเลยนะครับท่านผู้ชม
สั่งมาเป็นลังเลยเออ ก็เลยแบ่งกันใช้
พอใช้แล้วปุ๊บเนี่ยตั้งแต่รับท้องขึ้นมาเนี่ย
รับท้อง
ข้าว40 วัน 45 วันความเปลี่ยนแปลงที่พี่เห็นว่าเฮ้ยมันดีนะหรือว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรพี่เห็นว่า มันดี
มันดีตอนนั้นน่ะข้าวมันกำลังเขาเรียกอะไรกัดหางปลาทูเนาะ แล้วก็เอาอันเนี้ยมาฉีด
ครับ
แล้วพอมันจะออกรวงเนี่ย มันส่งรวง
อ๋อก็คือว่าเวลามันปีเกสรแล้วเนี่ยมันพุ่งดี
อืม มันพุ่ง
มันพุ่งรวงมันออกเร็วเสมอกัน
รวงใช่ๆ
เพราะว่าดูจากเสมอไม่เสมอดูครับพี่น้องเกษตรกรเห็นไหมยังกระจับวางไว้เลยนี่ รวงข้าวนี่ยังกระจับวางไว้เลย นะครับนี่ดูนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศมุมสูงเลยนะครับยันท้ายนาเลยทั้งหมด24ไร่แล้วรวงนี่นะเป็นก้อนเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ เป็นก้อนเลย
<chuckles>
ตั้งแต่เราเจอพี่นะเข้าชมข้าวตัวเองไม่หยุดเลยครับท่านผู้ชม
<chuckles>
พี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยข้าวไม่สวยนี่นะรู้สึกว่าเป็นไงไหมเครียด
เครียด
เครียดสุดๆ
เครียดว่าจะเอาตังค์ไหนให้ค่าปุ๋ยค่ายาเขา
ใช่เพราะว่าค่าใช้จ่ายมีตั้งแต่ ค่าปั้น
ใช่
ค่าย่ำเชือกรูปเชือกชักร่อง พันข้าว
ทุกอย่าง
โอ้โหสารพัดแล้วก็ยันเกี่ยวค่าเกี่ยวค่ารถบรรทุกข้าวไปขาย
ใช่ อืม
นี่คือค่าใช้จ่ายของพี่น้องชาวนา
ถ้าข้าวไม่ดีก็ใจ
นะครับ ถ้าข้าวไม่ดีก็เอาละ
คอห่อเหี่ยวแล้ว
เสมอตัวก็ยังดีแต่ถ้ามันขาดแว่งไปนี่ยุ่งเลยงานเข้าเลยนะ
ยุ่งเลย ทำฟรีเลย
ทำฟรีเลยแล้วก็เหนื่อยฟรีด้วย 3 เดือนกว่าๆนี่เหนื่อยฟรีนะพี่น้องมันไม่ได้เหนื่อยธรรมดานะร่างคดร่างแข้ง
ไม่ได้
คะนายังต้องตัด
อืม
นะครับทุกอย่าง ข้าวนี่ดูนี่ของพี่เขานี่หญ้านี่แทบจะไม่มีคือการดูแลเอาใจใส่ที่ดีอาจจะมีข้าวดีปะปายบางทุ่งนามองไม่เห็นข้าวจริงเลย มีแต่ข้าวดีเต็มทุ่งไปหมดแต่ดูของพี่ประเทืองนี่ ทั้งใบทั้งรวงนี่ไม่มีที่ติเลยนะครับท่านผู้ชมดูนี่ไม่มีที่ติเลยทั้งใบทั้งรวงนี่
ใช่
พระแม่โพธิ์ศพให้เต็มที่เลยนะปีนี้พี่ประเทืองได้ข้าวแบบ เต็มที่เลยบอกว่าได้เพราะนี่ ดูน้ำหนักดิ น้ำหนักนี่แบบอย่างนี้นะไม่ได้กดให้โค้งนะ
อืม <chuckles>
ดูนี่ครับทิ้งเทเลย
ไม่ได้กดให้เขา
เดี๋ยวก็จะห้าว่าโอ้ยเกษตรเทพถ่ายแต่มุมดีๆนั่นแหละอยากจะเดินกลางนาเลยเกรงใจเข้าว่าเหยียบรวงข้าวเข้ามันไม่ดีมันบาปนะครับท่านผู้ชม
ใช่ สวยแบบนี้ทั้งพื้น
นี่พี่
ทั้งแปลง
ทั้งพื้นเลยเสมอกันเปี้ย
เสมอ
อันนี้เราอยู่หมู่อะไรพี่นาเนี่ย
อันนี้นาอยู่หมู่ 5
หมู่ห้า
อันนู้น
หมู่ห้า
หมู่ 7
อันนู้นที่บ้านหมู่7 นะอันนี้อยู่หมู่ห้า
หมู่ 7 อันนี้อยู่หมู่ 5
ตรงนี้อยู่หมู่ห้านาพี่ประเทืองถ้าใครอยู่แถวนี้นะครับเขตอำเภอตะพานหิน
จ้ะ
ตำบล
ห้วยเกต
ห้วยเกต มาดูได้เพราะยังไม่ได้เกี่ยวเลยครึ่งเดือนนะครับถ้าใครดูเทปรายการของเกษตรขั้นเทพแล้วนะครับให้มาดูเลยว่านาข้าวที่นี่ใช้ตัวซิกมาเฟิร์สนะครับมาขยายรวงมาเบ่งรวงทำให้รวงเนี่ยมันพุ่งเสมอกันแบบนี้เลย
จ้ะ ประมาณ ทั้งพื้นเลย
ทั้งพื้นเลยเนี่ยเสมอกันแบบนี้ทั้งแปลงทั้งหมด24ไร่มาดูได้จะได้เห็นกระตา
อยากให้เกษตรกรร่ำรวย